และนี่คืออุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คความชื้นของดินกันค่ะ ก่อนที่เราจะรดน้ำนะคะ อุปกรณ์วันนี้ออก็จะใช้แค่ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปในดินแบบนี้เลยค่ะ ถ้าดึงไม้ออกมาไม่มีเศษดินติดไม้ขึ้นมา แปลว่าดินข้างล่างไม่ชื้นแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะรดน้ำใหม่เข้าไปได้ค่ะแต่ถ้าบ้านใครจะมีอุปกรณ์วัดค่าความชื้น มี ไม้จิ้มลูกชิ้น หรือมีอุปกรณ์อื่นๆก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ตอนนี้ที่บ้านออยังมีไม้ไม่เยอะมากค่ะ ก็สามารถที่จะหาวัสดุใกล้ๆมาทดสอบได้เหมือนกัน นี่ค่ะ เราก็จิ้มลงไปแบบนี้เลย แต่ถ้าบ้านของใครที่เป็นสวนแล้วหรือเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้เยอะๆแล้ว เขาก็จะใช้สายยางอะค่ะที่มีหัวเป็นละอองฝอยๆนะคะ แทนการ เช็คทีละต้นแบบนี้แทน เพราะว่ามีเยอะขนาดนั้น ถ้านั่งเช็คทีละต้นแบบนี้น่าจะไม่ไหว อย่างต้นนี้นะคะที่เราจะเห็นถ้ามีเศษดินติดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ออจะยังไม่รดน้ำนะคะ แปลว่ากระถางนี้ดินในกระถางยังมีความชื้นอยู่ เราจะยังไม่รดซ้ำลงไปค่ะ ปกตินะคะ เวลาออรดน้ำออจะใช้กระมังหรือกระบะแบบนี้นะคะ เทน้ำใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้ดินในกระถางค่อยๆดูดซับน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยงรากด้านบนนะคะ แต่สำหรับต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วมีรากเยอะๆแล้วนะคะ ก็มีพี่ๆเขาแนะนำออมานะคะ ว่าควรที่จะรดน้ำนะคะ ให้น้ำเนี่ยไหลผ่านลงไปที่ก้นกระถางเลยนะคะ เดี๋ยว ออจะลองทำให้ดูนะคะ ออจะใช้หัวฝักบัวที่เป็นหัวฝอยนะคะ ก็จะดีสำหรับน้องมากๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำค่อยๆซึมลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ ไหลผ่านลงไปที่รูใต้กระถางข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระบะเมื่อกี้กันนะคะ ที่เราใส่น้ำไว้ ตอนนี้ดินดูดซับน้ำขึ้นไปครบทุกกระถางแล้วหรือยัง นี่นะคะ สังเกตเห็นไหมคะ หน้าดินจะ ชุ่มทุกต้นเลยค่ะ ข้อดีของการเลือกรดน้ำแบบนี้นะคะ ที่ออชอบก็คือทำให้ต้นไม้ไม่เป็นคราบน้ำค่ะ แล้วก็อย่างถ้าต้นที่เป็นขนฟูๆอย่างพวกขนนก ก็ทำให้แบบน้ำไม่ไปขังที่ขนด้วย เดี๋ยวออจะลองรดน้ำแบบถ้าไม่ใช้หัวฝักบัวหรือหัวฝอยให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตไหมคะ ดินมันก็จะ กระเด็นออกอะค่ะ แล้วก็จะเป็นรูไปลงไปแบบนี้ค่ะ อาจจะกระทบกระเทือนต่อโคนต้นหรือว่ารากได้นะคะ อย่างหัวประมาณนี้จริงๆออก็ใช้อยู่นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ก็ต้องค่อยๆลดลงไป แต่ออมีหัวใหญ่กว่านี้ค่ะ เดี๋ยวออจะลองลดให้ดูนะคะว่า เนี่ยค่ะ ข้อเปรียบเทียบคือถ้าเราใช้หัวฝักบัวกับถ้าใช้หัวใหญ่แล้วก็เทลงไปตรงๆแบบนี้ค่ะ โอกาสที่รากต้นไม้จะได้รับการกระทบกระเทือนแล้วก็ต้นไม้มีคราบน้ำเยอะด้วยก็มีโอกาสสูงด้วยค่ะ ถ้าออทำโรงเรือนเสร็จแล้ว แล้วมีต้นไม้เยอะๆแล้ว แล้วออจะมาอัปเดตวิธีการรดน้ำในแบบฉบับของออให้ดูอีกทีนึงนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ต้นโปรดของออเองค่ะ ออตั้งชื่อให้เขาว่า aura ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ